สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะมื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้มาบ้านเจลอตเตอรี่เนาะค่ะมื้อนี้จะพามาหาเจลอตเตอรี่มาถามเนาะค่ะว่าทางนครพนมเพิ่นย้ำมาให้ตัวใดเนาะค่ะ ตอนเช้าๆเนาะค่ะคุณผู้ชม พอดีคุณแม่เพิ่นมาจากขายลอตเตอรี่แล้วเนาะคุณผู้ชม เอานางเฮ็ดหยังเนาะบาดนี้สวัสดีค่ะ คุณแม่
สวัสดีค่ะแม่หมู
ค่ะ เป็นจังไดลอตเตอรี่
อะค่ะยังอยู่ค่ะ เจ้ก็เพิ่งเข้ามานี่ล่ะ
โอ้
นะคะ เจ้
ยังหลายใบอยู่เนาะ
หลายอยู่จ้ะ
ค่ะ
บ่เป็นหยังสู้ๆ
ค่ะบ่สู้ก็ต้องสู้ตัวเนาะมันหลายปานนี่
ค่ะ <laughs> บ่เป็น <laughs> แม่นโอ้ยแม่หมูนี่มันแซวตาเจ้าเลยเด้อ
<laughs> แม่นบ่ แม่นบ่ บ่สู้ก็ต้องสู้ตัวมันหลายปานนี่แหม
สู้สู้ <laughs> ประมาณประมาณเจ็ดสิบกว่าใบ
<laughs> ค่ะ โอ้เจ็ดสิบกว่าใบ
เพราะว่าเจ้นับแล้วเจ็ดสิบมาแปดสิบนี่แหละแปดสิบอยู่ดอกแปดสิบเพราะว่ามื้อเช้ามันยังเก้าสิบหกใบ
จ้ะ
เพราะว่าไปขายมันก็ได้แปดเก้าใบนะคะ
จ้ะ
ก็เลยเข้ามาเพราะว่ามื้อคืนมันเหลือร้อยหกสิบใบมันเหลือเท่านี้น่ะ
โอ้เลขก็ยังงามอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม
งามเด้อตรงงามๆจ้า
โอ้ได้ยินว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นสิมาเหมาอยู่เดะ
เพิ่นจักเพิ่นสิมักตัวใดเพิ่นว่าเจ้มีหม่องปิงอยู่สองสองตัวสามตัวนี่ล่ะ
แต่บ่รู้ว่าจะตัวใดเอ้า สองตัวสามตัวติเพิ่นว่า
เพิ่นว่าโอ๊ยเลขเจ้ยังงามอยู่ตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่าเจ้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาตัวใด
ค่ะ โอ้แต่ว่าติดศูนย์ก็ยังเนาะ
บ่แม่น
พู้นน่ะ
ศูนย์อื่นเขาเอาเออแต่ว่าศูนย์นี่
ศูนย์ศูนย์กับศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เป็นหยังให้กำลังใจขอบคุณหลายๆ
โอ้ค่ะ
เบิดบ่เบิดก็กะเจ้จะเมาเอาเบิดเลยล่ะคันมันบ่เบิดอีหลีก็เลย
ค่ะ
<laughs> เว้าไปขำไปซื่อๆเด้อเว้าไปขำไปคันเบิดก็คือเจ้ก็ต้องเหมาล่ะ
เออค่ะ
ต้องใจปั้มล่ะ
เหมาเองใจป้ำ
ใจปั้มล่ะเนาะ
ค่ะ มักบ่มักก็ต้องเอา
มักบ่มักก็ต้องเอาแต่ว่าเจ้เจ้ในนี่เจ้มีเลขตัวเล่งเจ้อยู่
เอ้า ตัวใดเจ๊
เฮ้ยอย่าเว้าเฮียมันสิผิดใจเพิ่น
เอา
เจ้ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัว
เอาส่วนตัวเว้าดูไสๆๆอาจิ้มซื่อๆโอ้ศูนย์สี่สองโอ้มักตัวนี้
จิ้มซื่อๆเด้อจิ้มซื่อๆเด้อ บ่แม่นมักแบบว่า รู้สึกว่า
ปิง
ปิง ปิงซื่อๆแต่ก็ไม่ได้พูด
ค่ะ
ก็พูดไม่ได้มักเลย
พูดไม่ได้
คนมันมักมักซื่อๆแต่ว่าส่วนตัว
มัก ค่ะ
หมายถึงว่าเห็นมันเคยออกรางวัลนั้นรางวัลนี้นะบ่แม่นแต่ว่าใจก็ศูนย์ห้าแล้วเนาะ
อืม ก็เลยมัก ละแต่แม่แม่หมูปิงตัวนี้เดะ
ศูนย์ห้า
โอ้มีคนมาสัมภาษณ์เลยตัวนี้
อืมโอเค
เออ
จ้า
เอาบ่าวเฒ่าก็มาแล้วค่ะท่านผู้ชม
อ่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีเจลอตเตอรี่มาแต่เขามา
หัวตะเข่ามาสวัสดีหัวตะเข่ามา
แต่ว่าได้ยินเสียงเจ้าๆก็เลยยางมา
อืม
<laughs> ห่วยเสียงมากกองโตเนาะ
เหลือหลายบอลอตเตอรี่
นี่ค่ะเหลือเท่านี้ล่ะประมาณ
เหลือหลายอยู่ตัวนี้
เอาบ่าวเฒ่าเขามาเรียก
เจ็ดสิบแปดสิบนี่ล่ะ
เอาจังไงนี่ก่อนนะครับ จะซอยเจพี่นี่หรอกพี่น้อง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอาโอ้แต่ว่าลอตเตอรี่ไปหลายเลยที่งวดเลย
บ่บ่
ห้าสิบใบเลยไหม
ปาด
โอ้ ห้าสิบใบ
มากมากมากเออแม่นอยู่เห็นแม่น
ห้าสิบใบ งวดนี้
ค่ะ
แม่นเห็นเราลงเลย
เอาพี่น้องเอาพอเอได้ลุ้นรางวัลนะครับ
กับว่าเป็นหยังกันรุ่นไปถือว่า
เอาท่านผู้ชม
ห้าได้โชค
จังถ้าเบิ่งนำกันตัวใดห้าสิบใบนี่
ร่วมด้วยช่วยกันเอง
ห้าสิบใบ
ค่ะท่านผู้ชมเอา
อ่า
เมื่อนั้นก็ไปพ่อเจดีเนี่ยกับน้ำพ่อเจดีพ่อเจดีก็ให้ซอยนะครับผม
อืม โอ้โอ้โอ้
อืม เป็นยังไงจากนครพนม
เพิ่นก็ย้ำมาคือเก่าเดะล่ะค่ะบ่าวเฒ่า
จำมา อืม
นะคะ
อืม
ก็เลยถามว่าเจ้าเด่นตัวใด
อืม
เจ้ก็เลยถามว่าเจ้าเด่นตัวใด
อืม อืม
เพิ่นเลยว่า
อืม
เด่นศูนย์คือเก่าแหละเจ้ว่าซั่นแต่ว่าตัวรองอาจจะเป็นห้า
อืม หาที่เพิ่นว่า
จ้ะเพิ่นว่าเพิ่นจะลงร่องร่องห้าหรือว่ามักก็รูดไปเลยก็ได้
หามาแห้ง รูดรูดหาไปเลยหาบ่
แม่นก็เลยถามว่าเอ้าเจ้าคือมื้อนั้นบ่ได้ว่าอันรองตัวนี้เดะ
หามา เพิ่นว่าศูนย์กับเก่าพุ่นน่ะแต่ว่า
ศูนย์กับเก้าเนาะ
อืม
เป็นคืองวดที่แล้วเห็นบ่
อืมเพิ่นมาเพิ่นจะเปลี่ยนมือ
อืมเพิ่นจะเปลี่ยนมือ
อื
เ
ม
อืม
พิ่นก็ว่าเด่นตัวใดเด่นศูนย์คือเก่าล่ะเจ้แต่ว่าจะเป็นรองห้าหรือว่าก็รูดโลดว่าซั่น
อืม อืม
เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นเด่นมาว่า อันห้าอยู่หลักหน่วยแม่นบ่มื้อเฮามื้อเฮาอันนั้นมื้อนั้นเพิ่นว่าห้าอยู่หลักหน่วยมันจะมีอ่าหนึ่งห้าเนาะค่ะสามห้าแปดห้าแม่นบ่ที่เฮาลงนั่นแต่ว่าเพิ่นก็ว่าถ้ามักก็รูดเลยเพิ่นว่าเด่นอันรองตัวรองน่ะคือห้าแต่ห้าให้อยู่หลักหน่วยคือเก่าเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมอืม อืม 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 แมน อืม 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 อืม
เพิ่นว่าอีกเดะว่าจั่งซั้นล่ะเจ้ก็บ่รู้คือกัน
ครับ อืม
แต่ว่าเพิ่นว่าเด่นศูนย์ศูนย์ก็มีศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกแม่นบ่
อืม ครับ
บ่าวเฒ่า
อืม
แล้วก็ตัวห้าเพิ่นก็เพิ่นหาให้อยู่หลักหน่วยนะคะเป็นหนึ่งห้าสามห้าแปดห้าแม่นบ่ค่ะ
อืม อืม
ค่ะก็ประมาณนี้ล่ะ
อืม
เจ๊ก็จำได้ส่ำนี้ล่ะ
เนาะครับ เอานี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวโอ้ลอตเตอรี่งามอยู่ตัวนี้
มันมีตัวงามอยู่ค่ะ แต่ว่าแพ็คเป็นหยังมันจะขายบ่ออก
โอ้ ห้าห้า
ฮะ
เก้าสามเก้าสองก็งามสองเก้าตาสองหาบ่มี
บ่มี
สองหาสองเจ็ดสองแปดบ่มี
สองแปดมี
สองแปดมีอยู่บ่
เดี๋ยวตัวนี้นะคะ
โอ้สองแปดเรียเป็นชุดอยู่
เป็นชุดจ้ะ
อืมสองแปด
เหลือหนึ่งชุดสองเก้าเก้าสองจะเป็นปลีกค่ะ
อืม อืม
แล้วนี่ล่ะเบ้าเท่า
เอาเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเหลือได้ได้จังไหนงงเจ็ดแปดแปดเลขเลขเหลืองามอยู่จ้ะจังมันเป็นหยัง
เหลืองามอยู่ตัวนี้เนาะ เออ เอาศูนย์หกก็คือว่ามีคนเอา
มันเป็นน้ำเปิง
อืมสี่ศูนย์หก
เหลือมาได้ยังไงเจก็งง
อืม สามหก
จังว่าบอกกับแม่
นะครับ
เอาที่แรกที่แรกเห็นแต่ศูนย์ศูนย์กับศูนย์หนึ่งเด้
หมูอยู่
อืม
ติดศูนย์
ค่ะ
เอานี่ครับท่านผู้ชมจากนครพนม
ค่ะ
แม่น
นะครับเนาะอ่าเพิ่นย้ำให้ตอนเช้าคือว่ายังเด่นที่ศูนย์
ยังเด่นที่ศูนย์
ครับผม
แต่ว่ามันรองเปลี่ยนตัวรอง
อ่า
<laughs>
เอาติ๊กติ๊กหลังไอ้ติ๊กถูกหลังเลขหายผมไม่เจ๊
เฮ็ดจั่งซี้บ่ค่ะ
อ่านี่นี่ติ๊กคือนี่อ่าติ๊กเครื่องไม้ไป
โอ้ยจะเป็นข้างซ้ายเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่าข้างซ้าย
นี่บ่
นี่นี่ต้อนี่ต้อท้ายนี่ติ๊กติ๊กเล็กเออนี่เพิ่นเน้นศูนย์กับห้าได้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าหานะครับเด่นที่หาหลุดศูนย์หรือหลุดหาก็เลยก็ได้หาให้อยู่หลักหน่วย
แม่น แม่นเพิ่นเน้น
นะครับหลักศูนย์มันคือศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหลักหาหนึ่งหาสามหาแปดหา
ค่ะ
สองหากับมาแรงนี่
เออได้ยินเขาเจ้าอยู่
เจ็ดหาก็ได้โอ้เก้าหาหลักเก่ามีเก้าหนึ่งเก้าหาเก้าเจ็ดอยู่ท่านผู้ชม
แม่น เขาก็รูดเอาก็ได้คันว่ามักอันนี้
นี่ครับ อืม ถ้าผู้ใดมักวิ่งคือศูนย์กับห้า
ศูนย์กับห้า เด่นที่ศูนย์รองที่ห้าค่ะ
สามโตจะหาได้บ่ศูนย์หาเก้านี่ตรงกับเบ้าเถาอยู่ด้วยพี่น้อง
บ่มีขายเลย
นะครับตรงเบ้าเถาก็มีศูนย์หา
เลขสามตัวนี้ที่กลับตัวน่ะ เจ๊ลอตเตอรี่ขายหมดตั้งแต่วันหลังจากหวยออกหนึ่งวันมีคนจองหมด
ครับ ของเบ้าเถาตรงมีศูนย์หาหนึ่งหา
จ้ะ แม่น
เก้าหนึ่งเก้าหาเก้าเจ็ด
แม่นแม่น
ท่านผู้ชมเก้าเจ็ดบ่ได้ตัดให้
แมน
เก้าหนึ่ง
แมนนี่
นี่ครับ อืม
จะ
ตาคนเน้นมาหาศูนย์กับหาเด่น
แมนค่ะแมนเพิ่นเพิ่นเปลี่ยนตัวไหม
อืม อืม อืม
เพิ่นเปลี่ยนตัวไหม
เปลี่ยนตัวเน้น
ตอนแรกเพิ่นสิเด่นเด่นที่ตัวนี้กับตัวนี้แม่นบ่ค่ะที่อัดคลิปไป
อืม ไอแมนคนเด่นศูนย์กับเก้าครับ
จ้ะ
นะคะมื้อนี้เพิ่นเลยบอกว่าเด่นที่ห้านะคะ
อืม
จะรูดเอาก็ได้นะคะ
ครับ
แต่เพิ่นก็บอกว่างวดที่แล้วอ่าบ่แม่นงวดที่แล้วหมายถึงคลิปที่แล้ว เพิ่นบอกว่าหาอยู่หลักหน่วย
อืม อืม
นะคะ
อืม
หน่วยน่ะหาอยู่หลักหน่วย แต่ว่าเราก็เบิ่งไปนำกันนี่ล่ะเนาะ
ครับผม
อา
เอาลอตเตอรี่ดึงมาเจสอยช่วยเจมันก่อน
โอ๊ยขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
เอาห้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 ามา พี่น้องเขาจะว่าจะลืมหาเด้อท่าน
ห้ามาแรง
เจ็ดหนึ่งขึ้นเหลือ
จัก <laughs>
เจ็ดหนึ่งมา
ไปหนึ่งนะคะ
เนี่ยเออใบหนึ่งมันตรงกับเลขเบาเท่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งไหมท่านผู้ชมนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็อะไรเนาะสองแปดป่ะ
สองแปดเลยชุดเป็นชุดค่ะ
ไปเลยเป็นชุดมันบ่
ค่ะ
สองเก้ามาเจ
ได้ล่ะโอ้เจบ่เห็น
นี่สามใบ สองเก้าเก้าสองมา
โอ้เหมาเลย
อืม
เหมาเลยนะ
เอาซอยเจคนท่านผู้ชม
มีเท่าไหร่เหมาหมด เก้าสอง
แล้วก็
สองเก้า ห้าห้า
สองเก้าเก้าสองห้าห้าเอา ที่จริงศูนย์หกก็งามที่ท่านผู้ชม
มันได้เหลืออยู่สามใบ
เดี๋ยวศูนย์หกเหลือสองแปดอืม
<laughs>
เอาท่านผู้ชม
ถ้าเด่นที่ศูนย์ก็ต้องศูนย์นะคะ
นะครับพ่อศูนย์หกกับของไอ
นี่เลยของนครนี่เลย
ของไอนี่ก็มี เอามาศูนย์หกมาเจ
เอา
นะนี่ครับ
<laughs> โอ้จะเป็นข่าวกับบรรยากาศเลข
อืม นี่
ไอ้ลอตเตอรี่
จากใบก็เจสองสี่หกแปดสิบสิบสองเอาซอยเจเพิ่นสิบสองใบท่านผู้ชม
เอ็ด ค่ะขอบคุณหลาย ๆค่ะ
ครับผม นี่ครับผม นะครับรุ่นรางวัลดอกพี่น้อง
ลุ้นรางวัลนะคะ
รุ่นรางวัล รางวัลสองตัวสามตัว
บ่แน่แล้วศูนย์หก ศูนย์
จ้ะ
มีห้าห้าท่านผู้ชมห้าห้าเจ็ดหนึ่งสองเก้าเก้าสองศูนย์หกนะครับ
หกนี่
อืมสองแปดมาเจบุกมาอืมเอาเพราะว่าช่างเพิ่นโทรมาบอกว่า
บ่
สองหาสองเจ็ดสองแปดในเด้อช่างทำห้องน้ำวัด
โอ้ทางทางหัวหน้าโทร
โอ้ โอ้โอ้
อ่า
มาอีก
โอ้โอ้
โทรมาเมื่อเช้านี่โทรมาเมื่อกี้หลายย่างไปบ้านเมื่อกี้เพิ่น
ค่ะ
โอ้
โทรมา
โอ้
เบ้าเทาติดสองหาสองเจ็ดสองแปดในเด้อว่าสั่นเพิ่นว่า
อืม
โอ้ติโอ
โอ้เพิ่นมักสอง
ก็เลยว่าสองหานี่สองหาจะบ่ได้แล้วครับสองหาเพิ่นกัน
้ สองห้าเบิด
สองหากันอืม
ค่ะ
แม่น
ก็เลยได้สองแปดเพิ่นอยู่สองสองเจ็ดก็บ่มีเนาะ
สองเจเจหมดจ้ะ
อืมสองแปดเอาเพิ่นโทรมาช่างทำห้องน้ำวัดตาเลขเพิ่นน่ะสี่หกสี่สี่หกสี่กับสามเก้า
หมดมื้อเช้านี่
เลขช่างช่างทำห้องน้ำวัดก็เหลืออยู่ด้วยสามเก้าไม่ตุแม่หมู
สามเก้าบ่ทันละขายอยู่
อืม
สามเก้าเป็นเลขที่ยั่งอยู่
เนาะสามเก้าเก้าสาม
สามเก้าเก้าสามบ่มีผู้แตะ
ครับสองสี่หกแปดสิบสิบสี่ใบวะเจ
จ้า
อ่าเอานี่ครับเนาะเพิ่นก็ย้ำให้แล้วอันนี้บ่าวเฒ่าซอยเจเพิ่นนะครับอืม
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆค่ะสาธุให้ลำลำรวยๆ
ครับผม ครับ
รวยล้านนะจ๊ะ
เอาลองเบิ่งพี่น้องงวดนี้
ลองเบิ่งเนาะลองเบิ่ง
รวมแล้วจะหกสิบ
เออแม่นหกสิบกว่าใบแล้วเบาตอนนั้นห้าสิบกว่านี่ยี่สิบสิบสี่เอ้า
อันนี้สิบสี่หกสิบกว่า
เราก็บ่ทันละนั่น แต่ว่าเราถึงตา
มักพี่น้องเอาซื้อไว้งวดนี้ซื้อหา
ห้า
หาเป็นจังบุญหาเป็นจังโชคเฮานะครับว่าเป็นหยัง
ค่ะ
เสียงบุญทำบุญไป
นะครับผม อ่าอุดหนุนรัฐบาลไทย
ใช่ค่ะ
อืมเอา
สิบ่ แตกสองตัวสามตัวอยู่บ่
ศูนย์หกนี่นะเห็นมันศูนย์หกงามกับตรงกับของไอ้จากนเอ่อนครพนมนี่นะนะครับเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเพิ่นเหลือวะ
เจลอตเตอรี่เนี่ยนครพนม เก้าหนึ่งเจหมดจ้ะ
เก้าหนึ่งก็หมด
จะเหลือแต่สามเก้าเก้าสาม
ว่ามันเห็นแวบๆอยู่เด้เก้าหนึ่ง
หมดแล้วมีคนเอาไปละแม่หมูมือเศร้านี่มือเศร้านี่
โอ้มีแต่เก้าแปด
แต่ว่าเจ็ดแปดนี่ก็เลขงามนี่เจ็ดแปด
เจ็ดแปดแปดเจ็ดยังจ้ะจะไปเหลือเป็นลังละชุด
เลขจากเลขจากนครพนมเอาไปแม่หมู
ฮะ
เจ็ดแปดเนี่ย
บ่แม่หมูบ่มัก
เลขเจ็ดแปดแล้วบ่มักเลขจาก
แม่หมูแล้วบ่มัก
อืม
นครพนมเพิ่นเขาเจ้าให้มา
เห็นแล้วตัวหนึ่ง
อืมตัวใดล่ะ
แม่หมูมักหยัง
อืมอืม
ใบเดียว
สี่หนึ่ง
มันมีใบเดียวเด้หกสี่หนึ่งนี่
อืม
มีใบเดียว ดึงมา
เออใบคือชัดเจนแท้เนาะโลก
อืม
อืม
ข่อยเนี่ยเบิดแล้ว
แปดหนึ่งสองนี่คือตึงตุนเอาหนึ่งเอาหนึ่งสองมานำนะ
บ่หนึ่งสองบ่เอา เลขดับปู่อั่นโนนสวรรค์ไม่เอา
อืม
แล้วก็
เอานี่ครับท่านผู้ชมย้ำนะครับ จากนครพนมนะครับเพิ่นว่าให้เน้นศูนย์นะครับเด้อศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกครับเด่นร่องเพิ่นเปลี่ยนจากเก่ามาเป็นหาให้ติดหาไว้เลยเพิ่นว่าห้าอยู่หลักหน่วยหนึ่งห้าสามห้าแปดห้าถ้าบ่จับบ่ชอบตัวที่มันจับให้นี่ก็รูดท่านผู้ชมหลักศูนย์หลักหลักหานะครับเก้าคือเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดนี่เป็นตัวกันตัวร่องเพิ่นว่าตัวกันตัวร่องไว้นะครับเบ้าเท่ากันนี้ครับเห็นศูนย์หกเหลือก็เอามาเลยสามใบนะครับท่านผู้ชมนี่ครับจากนครพนมนะครับย้ำแล้วเพิ่นย้ำให้เก่า
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับให้เด่นศูนย์กับหา
ค่ะ
ครับเน้นที่ศูนย์รองห้าเด้อครับผู้ใดมักเลขวิ่งจากนครพนมเพิ่นสามตัวหาให้ได้รถศูนย์หาเก้านี่บ่ได้ได้งวดนี่
ค่ะ เปลี่ยนแปลงสองงวดแล้วเนาะคำว่าเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ก่อนนี่สิเน้นเน้นมาตัวใดคู่นั้นเนาะบัดนี้บ่นั่นเด้
นะครับเนาะ อืม อืม อ่าเดี๋ยวช่วงบ่ายมาลุ้นน้ำกันอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับเอานะครับขอบคุณเจโรตเตอรี่ขอบคุณจากนครพนม
จ้าหมานๆทุกคนนะค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หมานๆทุกคนเจสู้ๆๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ